วิธีแก้ไข Messenger ไม่ยอม pop up สำหรับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ ถ้าใครเป็นก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้เลย เครื่องนี้ผมเพิ่งอัปเกรด Android เวอร์ชันสิบเอ็ด มาเมื่อวาน แล้วก็ Messenger มันไม่ยอม pop up ให้นะครับ ตัวอย่างเช่น ผมกดส่ง นะครับมันขึ้นแค่ ข้อความข้างบนครับ แต่มันไม่ยอมเด้ง pop up bubble ให้ให้นะครับ นี้มาดูวิธีกันนะครับ วิธีก็คือเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าตัวนี้ ของเพื่อนๆนะครับ ไปที่ตั้งค่า เสร็จแล้วไปที่การแจ้งเตือน นี่ครับ การแจ้งเตือน เข้าไป เสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างไปที่การ ตั้งค่าขั้นสูงครับ ตัวนี้ ขั้นสูง เรียบร้อย เข้าไปที่การแจ้งเตือนแบบลอย นะครับ ตัวนี้ แบบลอย คลิกเข้าไป เสร็จแล้วกด เนี่ยกรอบคำพูดนะครับ คำพูดอ่าแล้วก็กดกลับ กดออกนะครับ กดออก เสร็จแล้วเข้าไปที่ตัว Messenger ของเรา ตัว Messenger ตัวนี้ กดเข้าไป เสร็จแล้วไปที่เมนู เมนูโปรไฟล์เราไว้แหละ เนี่ย นะครับ กดเข้าไปในตัวเลือก เสร็จแล้วไปที่ การแจ้งเตือนและเสียง ปึ๊บ ไม่ใช่กดผิด ขอโทษครับ ก็ไปที่การแจ้งเตือนและเสียง เสร็จแล้วไปที่การจัดการแจ้งเตือน กดเข้าไป เสร็จแล้วไปที่การแสดงกรอบคำพูด ครับ อ่า นะครับ การแสดงกรอบพูด กดทั้งหมดนะครับ อ่า เนี่ย มันจะขึ้นมาให้เราแล้ว ตัว bubble ตัวนี้ นะครับ เพิ่งเป็นตั้งแต่ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ ตัวเวอร์ชัน Android สิบ คราวก่อนก็ไม่เป็นนะครับ พออัพแล้วมันเป็นนะครับ อ่ะ ก็กดตรงนี้ทั้งหมด โอเค เสร็จแล้วก็กดออกครับ กดออก อ่า ทีนี้ผมจะทดสอบ ผมจะปิดก่อน ผมจะทดสอบส่งข้อความมานะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ตัวนี้มาแล้ว แค่นี้นะครับ ถ้าไง ถ้าได้ยังไง ได้ไม่ได้ยังไง ช่วยคอมเมนต์ กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ